คุณครูสัญญาเมื่อไหร่คุณครูจำไม่ได้จำไม่ได้บองไปนอนไปนอนได้แล้วไปคุณครูไม่พาไปหรอกไม่ได้
คุณสัญญาเมื่อไหร่คุณครูจำไม่ได้จำไม่ได้บองไปนอนไปนอนแล้ว
บองพูดมากไปเดี๋ยวเขารำคาญไม่ได้
เดี๋ยวเขาไม่พาบองไปหรอกบองอ่ะเดี๋ยวก็จะกินนู่นจะกินนี่จะกินนั่นพูดก็มากพูดไม่หยุดพูดตลอดเวลาเลยเฮ้ยบองเหนื่อย บองมาแล้วสวัสดีค่ะน้องป.1ทุกคนตอนนี้คุณครูไม่รู้หายไปไหนแล้วนี่บองจะสอนน้องป.1เองนะน้องป.1จำอักษรกลางได้หรือยังคะจำให้ได้นะคะบองได้ยินเสียงคุณครูมาแล้วตัวเงียบๆก่อนนะ
บองทำอะไรอยู่คะ อ้าวบองไม่ตอบวันนี้บองพูดไม่ได้หรอ วันนี้บองพูดไม่เป็นเหรอคะบองทำอะไรอยู่คะ อ้าวทำไมวันนี้บองไม่พูดล่ะวันนี้บองพูดไม่เป็นแน่ๆเลยใช่ไหมฮัลโหลบองบองจ๋าบองไม่ตอบยิงยิงบองไม่ตอบตัวแข็งไปแล้วบองไม่ตอบค่ะ เมื่อกี้บองพูดอะไรกับป.1หรือเปล่าคะ ใครไม่พูดอดกินไอติมนะ
ไม่พูดอดกินไอติมนะ
พูดไปแล้วล่ะคะ
แล้วล่ะคะ
จ้า เมื่อกี้บองแอบพูดอะไรกับน้องป.1ไหม
ไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ
จริงนะ
วันนี้บองขอสอนป.1เองค่ะคุณครูไปนอนได้เลยค่ะ
แน่ใจนะอย่าชวนน้องป.1ทะเลาะนะ
น้องป.1ทะเลาะนะ
<laughs> ไว้ใจไม่ได้
ไว้ใจไม่ได้
บองนั่นแหละไว้ใจไม่ได้
ไว้ใจไม่ได้
บองนั่นแหละ เออไปพักก่อนเดี๋ยวคุณครูสอนน้องป.1ก่อนได้ยินไหมคะ
งั้นไปนอนก่อนไปพักก่อนนะคะคุณครูสอนน้องป.1ก่อนนะ
จ้าไปได้แล้วเมื่อกี้บองคุยอะไรกับป.1หรือเปล่าคะแอบบอกอะไรป.1หรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าเนี่ยบองเนี่ยไว้ใจไม่ค่อยได้มาเรียนกันก่อนดีกว่าค่ะวันนี้เมื่อวานเราเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์โดยใช้อักษรกลางนะคะอักษรกลางมีกี่ตัวแล้วนะอักษรกลางมี9ตัวกจดตดตบปอและวันนี้ล่ะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรสูงอักษรสูงเมื่อวานอักษรกลางวันนี้อักษรสูงจำได้ไหมคะอักษรสูงมีกี่ตัวและมีตัวอะไรบ้างใครจำได้บ้างจำได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูมาทบทวนเอามาขอกระดานหน่อยขอกระดานหน่อยอักษรสูงมี11ตัว11ตัวมีตัวอะไรบ้างนักเรียนเคยท่องไหมคะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน มีอยู่7พยางค์ใช่ไหมคะว่าจะทำยังไงให้ครบ11ก็เพราะว่ามันมีตัวที่ออกเสียงซ้ำกันผีฝากถุงคำว่าถุงมี2ถอถอถุงใช้ไปแล้วและถอฐานถอถุงกับถอฐานเพิ่มมาอีกตัวต่อไปข้าวข้าวในนี้ใช้ขอไข่มีขอไข่และขออะไรคะขอขวด2ขอและมีสารอยู่3สารสอเสือสอสาลาสอฤสีนะคะสอสอสอถอมี2ถอ ขอมี2ขอและสอมี3สอเวลาเราอ่านก็เป็นผีฝากถุงถุงข้าวข้าวสารสารสารให้ฉัน11ตัวนี้จริงๆอักษรสูงจำไม่ยากนะเวลามันออกเสียงมันจะออกเสียงไม่เหมือนเพื่อนอยู่นะคะอย่างเช่นตัวขอเวลาออกเสียงมันก็จะเป็นขอ สอ ผอ หมอ มีไหมตัวหมอ ไม่มี มีแต่ตัวมอ หมอไม่มี ดังนั้นตัวมอไม่ใช่อักษรสูงนะคะ อ้าวจำได้นะ เดี๋ยวเราเรียนไปเรื่อยๆ เราก็จะจำได้ดีขึ้นนะคะ อักษรสูงจะผันได้แค่ 3 เสียงนะคะ มีเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา แต่ว่าเสียงจัตวาเนี่ยจะไม่ได้มีไม้จัตวาอยู่ด้วยนะคะ อย่างเช่นคำว่าขา ขออาขา คาขาค่าคะขา มันเป็นเสียงของจัตวา แต่มันไม่มีไม้จัตวา เรามาฝึกผันอักษรสูงกัน มาเริ่มต้นที่คำแรกกันเลย มาคำที่หนึ่งพร้อมนะ สะกดตามคุณครูค่ะ พร้อมแล้วขึ้นมาเลยคำที่หนึ่งขออาขา ขออาขาไม้เอกขา ขออาขาไม้โทค่า ขาขาค่า ได้นะคะชุดที่สองสะกดตามคุณครูเหมือนเดิมนะคะ ขอไอไข ขอไอไขไม้เอกไข่ ขอไอไขไม้โทไข่ ไขไข่ไข่ มาชุดที่สามชุดที่สามเรามาสะกดพร้อมๆกันค่ะ ถออำถำถออำถำไม้เอกทำถออำถำไม้โทถ้ำถำถำถ้ำได้นะชุดต่อไปพร้อมๆกันผออาผา ผออาผาไม้เอกผ่าผออาผาไม้โทผ้า ผาผ่าผ้า ผาผ่าผ้าได้นะคะ ชุดต่อไปออกเสียงดังๆ พร้อมๆกันค่ะ สอเอือเสือ สอเอือเสือไม้เอกเสือสอเอือเสือไม้โทเสื้อ เสือเสือเสื้อ ชุดต่อไปมาแล้วสะกดพร้อมกันค่ะหอแอแห หอแอแหไม้เอกแห่หอแอแหไม้โทแห่แหแห่แห่ง่ายนิดเดียวใช่ไหมเอางั้นขึ้นมาคำต่อไปขึ้นมาเลยขึ้นมาแล้วพร้อมสะกดพร้อมกัน ถอเอาเถา ถอเอาเถาไม้เอกเถาถอเอาเถาไม้โทเท่าเถาเถา เท่าคำต่อไปขึ้นมาเอาขึ้นมาแล้วพร้อมนะสะกดพร้อมกันค่ะสออูสู สออูสูไม้เอกสู่สออูสูไม้โทสู้สูสู่สู้เก่งมากจะทำยังไงให้เราอ่านได้เก่งๆคะต้องฝึกฝนบ่อยๆทบทวนบ่อยๆได้นะไปเดี๋ยววันนี้เรามาดูคำศัพท์กันบ้างมีคำว่าอะไรบ้างตั้งใจอ่านนะอ่านพร้อมๆกับคุณครูนะคะอ่านได้นะเราอ่านแบบสะกดก่อนนะเอามาฝึกสะกดกันคำที่หนึ่งขึ้นมา กอ กอ ผอไอไผไม้เอกไผ่กอไผ่กอไผ่กอไผ่ได้นะคะกอกอผอไอไผ่ไม้เอกไผ่กอไผ่ได้นะกอไผ่ไปได้มาดูคำที่สองกันต่อคำที่สองขึ้นมาแล้วเตรียมพร้อมสะกดพร้อมกันไปสอไอใสไม้เอกใส่สอเอือเสือไม้โทเสื้อใส่เสื้อคำนี้อ่านว่าใส่เสื้อใส่เสื้อได้นะคะได้แล้วไปได้ คำต่อไปขึ้นมาแล้วพร้อมสะกดพร้อมกันฝอเอาเฝาไม้โทเฝ้าขอไอไขไม้โทไข่เฝ้าไข่เฝ้าไข้เฝ้าไข้มีคนไม่สบายก็ต้องไปเฝ้าไข้ได้นะคะได้แล้วเฝ้าไข้ คำต่อไป มาสะกดพร้อมกันหออหอไม้เอกห่อผออาผาไม้โทผ้าห่อผ้าห่อผ้าห่อผ้าอ่านได้นะคะไปได้ห่อผ้าคำต่อไป ขึ้นมาแล้วพร้อมหรือยังคะพร้อมนะสะกดพร้อมกันค่ะขออขอไม้โทข้อมออือมือข้อมือข้อมือข้อมือได้นะข้อมือข้อมือไปได้ต่อไป คำนี้เตรียมสะกดพร้อมกันขอเอาเขาไม้โทเข้าถออำถำไม้โทถ้ำเข้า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 ถ้ำได้นะเข้าถ้ำขอเอาเขาไม้โทเข้าถออำถำไม้โทถ้ำเข้าถ้ำได้ต่อไป คำนี้ มาสะกดพร้อมกันทออทอผออาผาไม้โทผ้าทอผ้าทอผ้าทอผ้าได้นะคะทอผ้า คำต่อไปขึ้นมา อ้าวมาสะกดพร้อมๆกันสออีสีไม้เอกสี่หออาหาไม้โทห้าสี่ห้าสี่ห้าสี่ห้า ได้แล้วนะสี่ห้าง่ายๆเลยคำต่อไปขึ้นมาขึ้นมาแล้วพร้อมสะกดค่ะ งออูงูหอเอาเหาไม้เอกเห่างูเห่างูเห่างูเห่าได้นะงูเห่าน่ากลัวมากไปเลยงูเห่า คำต่อไปขึ้นมาสะกดพร้อมกันหอแอแหไม้เอกแห่มออามาแห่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 มาทำอะไรกันคะแห่มาอ่านหนังสือกันหรือเปล่าป.1แห่กันมาแห่มาอ่านหนังสือแห่กันมาแห่กันมาอ่านหนังสือครบเรียบร้อย10คำไปได้ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะจำไว้ว่าคุณครูจะเลือก5คำนำไปเขียนตามคำบอกนะคะดังนั้นดูทุกคำนะมีอยู่10คำแต่คุณครูเลือกแค่5คำนะดูทุกคำค่ะเอามาคำที่1อ่านว่า กอไผ่กอไผ่กอไผ่ถูกต้องคำที่สอง อ่านว่า ใส่เสื้อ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 คำที่สาม อ่านว่า เฝ้าไข้เฝ้าไข้เฝ้าไข้ได้คำต่อไปอ่านว่า ห่อผ้าห่อผ้าห่อผ้า คำต่อไป อ่านว่า ข้อมือข้อมือข้อมือไปแล้วนะ5คำมาคำต่อไป อ่านว่า เข้าทำเข้าทำเข้าทำ คำต่อไป อ่านว่า ทอผ้าทอผ้าทอผ้า คำต่อไปเลยค่ะคำนี้อ่านว่า 4 5 4 5 4 5คำต่อไปขึ้นมาคำนี้อ่านว่า งูเห่างูเห่างูเห่าไปและคำสุดท้ายขึ้นมาคำนี้อ่านว่า แห่มาแห่มาแห่มาได้นะคุณครูทบทวนครบ10คำแล้วไปได้แห่มา อ้าวบองมาอีกแล้ว
บองมาอีกแล้ว
อ้าวเดี๋ยวให้น้องป.1 ไปเขียนตามคำบอกก่อนนะแล้วบองไปนอนพักก่อนนะเดี๋ยวบองมาใหม่นะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
หนึ่งไปเขียนตามคำบอกก่อนนะแล้วบองไปนอนพักก่อนนะเดี๋ยวบองมาใหม่นะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
โอ้โหเก็บได้ทุกคำเอาไปนอนก่อนไปนอนก่อนไม่ต้องพูดมากแล้วให้น้องไปเขียนก่อนนะคะ
ได้ทุกคำเอาไปนอนก่อนไปนอนก่อนไม่ต้องพูดมากแล้วให้น้องไปเขียนก่อนนะคะ
จ้าไปได้แล้วไปนอนก่อนนะไปเขียนตามคำบอกกันค่ะเอากระดาษเหมือนเมื่อวานขึ้นมาเลย
มาต่อกันในการเขียนตามคำบอกอันนี้ของเมื่อวานทำเสร็จแล้วของวันนี้ก็ต่อจากเมื่อวานเลยด้านล่างขึ้นมาเขียนตามคำบอก5ข้อพร้อมจะเขียนไหมคะ พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วจับดินสอค่ะ มาเลยคำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งคำว่า ใส่เสื้อ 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 เฉลยใส่เสื้อเขียนยังไงคะใส่ต้องใช้ไม้ม้วนนะคะจำให้ดีนะ จำให้ดีนะคะใส่ต้องใช้ไม้ม้วนสอไอ ใส ไม้ เอกใส่ สอเอือ เสือ สอเอือเสือ ไม้โท เสื้อใส่เสื้อนะคะใส่เสื้อ เอาตรวจเลยถูกไหมคะถ้าถูกทำเครื่องหมายถูกเลยถ้าผิดก็ทำเครื่องหมายผิดนะคะกากบาทมาต่อที่ข้อ2ค่ะข้อ2คำว่า เฝ้าไข้ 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 เฉลยเฝ้าไข้อ้าวมาใช้ตัวฝอฝานะคะ ฝอ เอา เฝา ไม้โท เฝ้า ขอ ไอ ไขสระไอไม้มาลายขอไอไขไม้โท ไข่เฝ้าไข้เรียบร้อยตรวจเลยถูกกันไหมเอ่ย ต่อไป ไปกันต่อที่ข้อ3ค่ะ ข้อ3คำว่า ข้อมือ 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 เฉลยข้อ3คำว่าข้อมือ ขออขอ ขออขอไม้โทข้อ มออือมือ มออือมือ ข้อมือ ข้อมือถูกกันไหมคะ ตรวจเลยตรวจเลยค่ะแล้วก็ไปต่อกันที่ข้อ4ค่ะข้อ4คำว่าทอผ้า ทอผ้า ทอผ้า เฉลย ทอผ้า ทอ อ ทอ ผอ อาผา ไม้โท ผ้า ทอผ้า ถูกไหมคะ ทอผ้า ทอผ้า เรียบร้อย และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้าย ข้อ 5 ข้อ 5 คำว่า งูเห่า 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 เฉลยคำว่า งูเห่าเอามาเขียนงูเห่าคำว่างูก่อนคำว่างูนี่เขียนง่ายๆเลยใช่ไหมคะงออูงู งออูงู หอ เอา เหา ไม้เอกเห่า งูเห่า ถูกกันไหมเอ่ยเอาตรวจเลยค่ะ5ข้อ 5ข้อ ตรวจแล้วก็เหมือนเดิมเลยทำอะไรต่อคะใครที่ผิดแก้ให้ถูกเขียนมา2ช่องนี้ใครที่ถูกแล้วก็เขียนซ้ำ2ช่องนี้จะได้เก่งๆค่ะถ้าใครเขียน2ช่องไม่ทันเขียน1ช่องก่อนก็ได้แล้วอีกช่องเอาไว้เขียนตอนพักเบรกแต่ต้องทำให้เสร็จนะคะ เรียบร้อยแล้วมาที่ แต่งประโยคค่ะวันนี้เหมือนเดิมเลือกคำข้างบนค่ะหนูจะเลือกคำไหนก็ได้ไม่ต้องเหมือนครูก็ได้หรือจะเหมือนของคุณครูก็ได้นะคะเอาวันนี้คุณครูเลือกคำว่าอะไรดี คุณครูเลือกคำว่าเฝ้าไข้ข้อ2เฝ้าไข้ก็เขียนลงมาเลยเฝ้าไข้ เฝ้าไข้ และ งูเห่า อ้าวคุณครูเลือกคำว่าเฝ้าไข้กับงูเห่าใครจะเลือกเหมือนครูก็ได้หรือเลือกไม่เหมือนก็ได้นะคะเอาละทีนี้มาแต่งประโยคเมื่อวานที่คุณครูบอกว่าแต่งประโยคจะต้องมีคำที่เราเลือกลงไปในประโยคด้วยนะคะเราเลือกเฝ้าไข้แต่เราแต่งแล้วไม่มีคำว่าเฝ้าไข้ไม่ได้ต้องเอาคำว่าเฝ้าไข้เข้ามาด้วยต้องคิดก่อนเฝ้าไข้ใครเริ่มต้นด้วยคำว่าใคร ใครดีคะไหนเอาแผ่นนี้มาดูซิมีใครให้เลือกได้บ้างเนี่ยมีพ่อมีแม่พี่น้องปู่เอาใครดีนะใครเฝ้าไข้ใครดีนะ เอานี้ดีกว่าคุณครูเอาเป็นป้าชูเฝ้าไข้ลุงโจ จบในตรงนี้เลยป้าชูนี่ป้าชูกับลุงโจป้าชูเฝ้าไข้ลุงโจเพราะว่าลุงโจป่วยไม่สบายเอาป้าชูคุณครูเขียนป้าชู ป้าชู ปออาปา ไม้โท ป้าชออูชู ป้าชูแล้วก็ป้าชูแล้วก็เอาคำที่เราเลือกมาป้าชูเฝ้าไข้ เฝ้าไข้ เฝ้าไข้ เฝ้าไข้ใครคะลุงโจ ลุงโจ เฝ้าไข้ลุงโจ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปข้อ2คุณครูเลือกคำว่างูเห่าเอ๊ะจะให้งูเห่ามันทำอะไรดีงูเห่าไปกินหรือว่างูเห่ามันทำอะไรงูเห่า ร้องเพลงได้ไหมคะไม่ได้เอ๊ะหรือว่าให้ใครทำอะไรงูเห่าใครจับงูเห่าดีไหม เอาใครก่อนใคร ในนี้เอาใครเอาคุณพ่อดีกว่าพ่อเอาพ่อมาพ่อทำอะไรกับงูเห่าดีนะ พ่อ พ่อ ให้พ่อทำอะไรงูเห่าดีคะ เอามาดูซิพ่อทำอะไรทำอะไรทำอะไรได้บ้างพ่อกินงูเห่าดีไหม ไม่ดีนะไม่น่าจะอร่อยนะแต่บางคนเขาก็กินใช่ไหมคะไม่เอาไม่ให้คุณพ่อกินดีกว่าคุณพ่อมีงูเห่าคุณพ่อดูงูเห่าคุณพ่อซื้องูเห่าคุณพ่อจับงูเห่าคุณพ่อทำงูเห่าคุณพ่ออ่านงูเห่าตีงูเห่าบอกงูเห่าลองงูเห่าเอาอะไรดีคุณพ่อจับแล้วกันนะคุณพ่อเก่งมากเลยคุณพ่อสามารถจับได้ด้วยเพราะว่าคุณพ่อมีวิชาจับงูเห่าพ่อจับจออะบอจับ จออะบอจับ พ่อจับงูเห่า พ่อจับงูเห่านักเรียนจะไปจับงูเห่าเหมือนพ่อได้ไหมคะไม่ได้นะคะงูเห่าอันตรายงูเห่าเป็นงูที่มีพิษนะคะพ่อจับงูเห่าได้เพราะว่าพ่อเนี่ยมีวิชาพ่อเก่งมากพ่อเลยรู้วิธีการจับงูเห่าพ่อจับงูเห่าเอาแบบง่ายๆก่อนนะแต่งประโยคแบบง่ายๆค่ะใครจะเติมต่อด้านหลังก็ได้นะพ่อจับงูเห่าไปปล่อยในป่าหรือว่าพ่อจับงูเห่าไปกินได้ไหมคะโอ้น่าจะอร่อยนะพ่อจับงูเห่าไปขายแล้วแต่เลยแต่คุณครูให้ฝึกง่ายๆก่อนพ่อจับงูเห่าจบเลย ได้แล้วแต่งประโยคนะคะเรียบร้อย เสร็จแล้วที่แต่งประโยคนี้เอาไว้ส่งคุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเอามาตรวจ เดี๋ยวไปหน้าจอไม่รู้บองยังอยู่หรือเปล่า
อ้าวบองมาอีกแล้ว
บองมาอีกแล้ว
มาทำอะไรคะ
สอนป.1อ่านค่ะ
อ้าวได้งั้นบองสอนอีกหนึ่งรอบนะเดี๋ยวคุณครูขึ้นคำแล้วบองอ่านให้น้องป.1ฟังนะ
ได้เลยสบายมากค่ะ
อ้าวพร้อมพร้อมพร้อมมา
กอไข่ใส่เสื้อเฝ้าไข้ห่อผ้าข้อมือเข้าถ้ำทอผ้าสี่ห้างูเห่า แห่มา
ถูกทุกข้อเลยค่ะเขียนตามคำบอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนการผันอักษรสูงกันนะคะเมื่อกี้เราเขียนคำตามคำบอกเสร็จแล้วเรามาทบทวนการผันอักษรสูงกันค่ะน้องบองอ่านตามคุณครูเป็นนะป.1อ่านตามคุณครูเป็นไหมคะเป็นนะเดี๋ยวเรามาอ่านตามพร้อมๆกับน้องบองนะ
น้องจะอ่านตามคุณครูน้องป.1อ่านตามคุณครูด้วยนะคะ
เอามาคำที่หนึ่ง
1
ขอขอข้อ
ขอขอข้อ
ขาขาข้า
ขาขาข้า
ขีขี่ขี้
ขี่ขี้
ขีขี่ขี้ บองอย่าเพี้ยนสิโอ้น้องอ่านผิดหมดแล้วขีขี่ขี้
ขี่ขี้
บองอ่านไม่ถูก
ถูก
บองจะขี้อย่างเดียวเลยขีขี่ขี้
ขี่ขี้
ขีขี่ขี้
ขี่ขี่ขี้
โอ้นั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วอ้าวคำต่อไป
คำต่อไป
เขเขเค
เค เค
เขไปไหนล่ะ เคเคเค
เค
เคเคเค
เค
บองมั่วอีกแล้วอ่ะบองมั่วบองอยู่ตรงนี้บองอ่านไม่ถูกหรือว่าบองต้องอยู่ข้างนี้ เขาเข่าเข้า
เขาเข่าเข้า
อยู่ฝั่งนี้แล้วเก่งบองชอบอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมโอ้อยู่อีกฝั่งแล้วเพี้ยนทุกทีฉาฉาชา
อาชา
ฉาไปไหน
ไหน
ฉาฉาชา
อาชา
ฉาฉาชา บองมั่วอีกแล้ว
หอยแล้ว
น้องปหนึ่งตามบองทีนี้น้องปหนึ่งอ่านไม่ออกเลย
ทำบองทีนี้น้องปหนึ่งอ่านไม่ออกเลย
เดี๋ยวคุณครูจะเอาบองไปเก็บแล้วนะ
นะ
อ่านดีๆเอากระดานขึ้นข้างบนถ้างั้นคุณครูเอากระดานมาอยู่ตรงนี้
โอนถ้างั้นเอากระดานมาตรง
คุณครูหากระดานมั่วเลยตั้งแต่มีบอง ผาผ่าผ้า
ผาผ่าผ้า
ถาถาท่า
ถาถาท่า
ผูผูผู้
หูผูผู้
หูหูฮู้
หูหูฮู้
สีสีซี่
สีสีซี่
เสือเสือเสื้อ
เสือเสือเสื้อ
หาหาห้า
หาหาห้า
บอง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 
บอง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 
อันนั้นอักษรกลางนะ
กลางนะ
หนูชื่อเด็กหญิงบอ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 งค่ะ
ชื่อเด็กหญิงบอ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 งค่ะ
เมื่อวานบองไปว่ายน้ำแล้ววันนี้บองไปไหนต่อ
วันนี้บองจะไปกินไอติม
ใครจะพาบองไปล่ะ
คุณครูไงคะคุณครูสัญญาว่าถ้าอ่านเก่งๆก็จะพาบองไปกินไอติม
คุณครูสัญญาเมื่อไหร่คุณครูจำไม่ได้จำไม่ได้บองไปนอนไปนอนได้แล้วไปคุณครูไม่พาไปหรอกไม่ได้บองพูดมากพูดมากเขาไม่พาไปเดี๋ยวเขารำคาญไม่ได้
คุณครูสัญญาเมื่อไหร่คุณครูจำไม่ได้จำไม่ได้บองไปนอนไปนอนได้แล้วไป เดี๋ยวเขาไม่พาบองไปหรอกบองเนี่ยเดี๋ยวก็จะกินนู่นจะกินนี่จะกินนั่นพูดก็มากพูดไม่หยุดพูดตลอดเวลาเลยเฮ้ยบองเหนื่อย
อยู่ตรงนั้นแหละบองอ่ะ ไม่ให้บองพูดแล้ว เมื่อกี้ทบทวนกันนิดนึงค่ะอักษรสูงมีกี่ตัวนะมี11ตัวใช่ไหมคะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันกลับไปฝึกฝนกลับไปท่องด้วยนะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันอักษรสูงผันได้3เสียงนะคะเสียงเอกเสียงโทและเสียงจัตวาแต่ไม่ต้องใส่ไม้จัตวาขออาขาเป็นเสียงจัตวาอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนการผันเสียงอีกหนึ่งรอบนะเมื่อกี้ทบทวนกับน้องบองฟังไม่รู้เรื่องเลยน้องบองมั่วมากเอามาเรามาฝึกกันเองค่ะเอามาช้าๆขาขาค่า สีสี่ซี่ เหาเห่า เห่า ไข ไข่ ไข่ ฝา ฝ่า ฝ้า เสือ เสือ เสื้อท้ายสุดท้าย ถำ ทำ ถ้ำได้นะคะไปฝึกฝนกันด้วยวันนี้พักผ่อนก่อนนะคะพักผ่อนก่อนเดี๋ยวคุณครูพาบองไปกินไอติมก่อนใครไปกินไอติมบ้างหรือเปล่าคะอ้าวไปใครจะไปไหนก็ไปได้ไปพักผ่อนแล้วมาเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะกินไอติมไหม
ไหม
แล้วบองจะกินไอติมอะไรล่ะ
ไอติมรสสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลตด้วยค่ะ
เยอะไปหรือเปล่า
จะกินพิซซ่ากับแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะคะ
โอ้ยกินหมดเหรอ แล้วบองมีเงินหรือเปล่าจะไปกินไอติมอ่ะ
ก็จ่ายให้บองสิคะเพราะว่าบองไม่มีเงิน
หรอ แล้วคุณครูมีเงินไหม
คุณครูมีเงินไหม
ขอคุณนิพานะ
นะ
เดี๋ยวครูพาไปขอเงินกับคุณนิพานะ
คุณนิพาค่ะขอเงิน20 บาทค่ะบองจะไปกินไอติมนะคะเอ๊บองมีตังค์ไปกินไอติมแล้วค่ะทุกคน